สวัสดีค่ะ FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ คลิปนี้นะคะก็มีความฝันดีๆนะคะ จากอาจารย์ภูค่ะมาเล่าให้ฟังค่ะ อาจารย์ภูก็เป็นอาจารย์ที่สอนเด็กมัธยมค่ะ ความฝันของอาจารย์ภูนะคะ เป็นความฝันที่ค่อนข้างแม่นอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเขาฝันนะคะ เลขก็จะเข้าเหมือนกันค่ะ ถ้าเขาฝันเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ก็ต้องซื้อขึ้น1แต้มค่ะ ความฝันที่กำลังจะเล่าให้ฟังนะคะ เป็นความฝันของเขาที่บ่งบอกว่าเขากำลังจะมีโชคด้วยนะคะ เมื่อ2วันที่แล้วนะคะ เขาก็เล่าความฝันให้ฟังค่ะ เขาฝันว่าเขาขี่รถไปกับหลาน2คน ทางที่เขาขี่รถไป เขามองไปมันเหมือนมีภูเขา แล้วเขาก็มองเห็นช้าง กำลังวิ่งออกมาจากตรงนั้นแล้วก็ตรงมาที่เขา แล้วเขา2คนกับหลานก็เลยเลี้ยวรถกลับเพื่อที่จะหนีช้าง เขามองแล้วเป็นช้างที่กำลังตกมันแล้วก็วิ่งตรงมาเลยตรงดิ่งมาหาเขา เขาขี่รถมาแล้วก็จอดนอนหลบช้างอยู่ในป่า เขาบอกว่าเขานอนซุกอย่างดี แต่พอดีหลานส่งเสียงดัง ช้างก็เลยตรงดิ่งมาที่เขาอีก ช้างมาถึงประชิดตัวเลยนะคะ แล้วก็เอาเท้าเหยียบบนหลังเขาเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาต้องตายแน่ๆเลย เขาต้องโดนช้างเหยียบขี้แตกแน่ เพราะว่าเท้าช้างอยู่บนหลังเขานะคะ เขารู้สึกได้เลย แต่ว่ามันมีน้ำหนักอยู่นะคะ แต่ยังไม่ถึงกับกดลงมาแค่วางทับเฉยๆ แล้วหลานนะคะ ก็ตะโกนเรียกช้างช้างแบบเสียงดังนะคะ ช้างก็เลยชักเท้าออกแล้วก็เดินหนีไปเลยค่ะ แล้วเขาก็สะดุ้งตื่น เขายังมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเรื่องจริง ก็จบความฝันไปค่ะ ก็ได้ตัวเลขจากความฝันของเขานะคะ ฝันอย่างนี้นะคะ ช้างก็ตีเป็น9นะคะ แล้วเขาก็อายุ24ค่ะ ก็ตีเป็นตัวเลขนะคะ 924 หรือ 249 ค่ะ และอีกตัวเลขหนึ่งนะคะ ก็น่าจะเป็น 95 ค่ะ ที่ช้างนะคะ ช้างเหยียบที่หลัง ช้างก็เป็น9นะคะ เท้าก็เป็นเลข5นะคะ ก็ 95 ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขที่ได้นะคะ จากความฝันของอาจารย์ภูค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 66 นะคะ 9249 ก็เป็นช้างนะคะ 24 นี่คืออายุของเขานะคะ หรือจะซื้อกลับเป็นอายุก่อนแล้วก็ช้างนะคะ 249 ค่ะ แล้วก็ตัดเล่นได้นะคะ ถ้าใครชอบเลขนี้นะคะ แล้วก็ 95 นะคะ ก็เป็นช้างเอาเท้าเหยียบนะคะ ก็ 95 ค่ะ ความฝันแบบนี้นะคะ บ่งบอกว่าเขากำลังจะมีโชคเลยนะคะ ถ้าฝันว่าช้างไล่นะคะ เป็นความฝันที่พี่สาวนะคะ เคยบอกไว้นะคะว่าพี่สาวของแอดเองนะคะ บอกว่าถ้าเขาฝันแบบนี้นะคะ ฝันว่าช้างไล่นะคะ 3 ตัวตรงมาแน่นอนค่ะ เพราะว่าพี่สาวนะคะ ฝันแบบนี้แล้วเคยถูก3ตัวบนเลยนะคะ ค่ะ ตัวเลขพวกนี้นะคะ แอดก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นเลข3ตัวบนไหมนะคะ จากความฝันของเขานะคะ เลขพวกนี้ก็น่าสนใจค่ะ ถ้าใครชอบในความฝันแล้วก็ ตัวเลขนะคะ ก็ลองดูค่ะ ลองเอาไปตัดเล่นดูนะคะ เก็บไว้พิจารณากันดูค่ะ มันก็เป็นเพียงแค่ความฝันนะคะ แอดก็หาให้มาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจพิจารณาของทุกท่านนะคะ เป็นตัวเลขนะคะจากความฝันนะคะ ที่สามารถใช้มาประกอบในการตัดสินใจนะคะ ของเรื่องของตัวเลขนะคะ ที่เราจะเสี่ยงโชคค่ะ ค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ทุกๆคนเลยค่ะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 66 นะคะ แอดก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ